ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูระบาดของไวรัส RSV เรากำลังจะเห็นโรค RSV ระบาดและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายแพทย์มนู แพทย์เฉพาะทางโรคระบบการหายใจ โพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับผู้ที่ติดเชื้อ RSV เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ 81 ปี มีอาการไอ เสมหะสีขาว 2 วัน ตอนกลางคืนมีอาการหอบเหนื่อย หายใจมีเสียงวีดวีด ไม่มีไข้ ไม่มีน้ำมูก ไม่สูบบุหรี่ เคยเป็นโรคหอบหืดเมื่อ 20 ปีก่อน แต่หายนานแล้ว ปัจจุบันเป็นโรคความดันไขมัน แพทย์วินิจฉัยว่าหลอดลมอักเสบจากการติดเชื้อไวรัส RSV ทำให้โรคหอบหืดที่หายมานานแล้วกลับมากำเริบใหม่อีกครั้ง ปัจจุบันไม่มียาต้านไวรัส RSV ให้การรักษาตามอาการ พ่นยาขยายหลอดลม ยาสเตียรอยด์ขนาดต่ำเพื่อลดการอักเสบ แพทย์สันนิษฐานว่าผู้ป่วยหญิงวัย 81 ปีติดเชื้อมาจากลูกชายวัย 56 ปี ซึ่งมีอาการปอดมีเสียงวีดทั้งสองข้าง เอ็กซเรย์ปอดปกติ แยงจมูกส่งตรวจพบติดเชื้อไวรัส RSV ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่วัคซีนป้องกัน RSV เข้าประเทศไทย ควรได้รับวัคซีนป้องกัน RSV อย่างน้อย 1 เข็ม นอกจากจะได้รับวัคซีนแล้ว ในบางรายยังมีโอกาสติดเชื้อ RSV อีกด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก แนะนำ Wilbur ชุดตรวจ 5 in 1 สามารถตรวจพบ RSV อะดีโนไวรัส โควิด-19 ไข้หวัดฟลู AB หรือชุดตรวจ Fast Step สามารถตรวจพบ RSV และไข้หวัดฟลู AB ได้ค่ะ สินค้าของเรามีคุณภาพรองรับมาตรฐานอย.มีจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะคะ